ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาในวันนี้เนี่ย
ดูดิครับผมเจออะไร
แหมมันขึ้นไปบนดูนี่เลยว่ะ
จะจะ ไอ้นี้ผมก็ขึ้นมาได้ประมาณล็อกล็อกกว่าๆแล้วนะครับ วิธีการกระโดดแบบนี้เราแค่ กระโดดนั่งกระโดดนั่งเดินกระโดดนั่งเดิน
กระโดดอะไร
มันนึกอยู่ ดูดิครับไม่รู้ใครตั้งแม่เย็ด <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบอู้เอื้อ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 นี่เมฟคิงคิง แต่กูมาเจออีกล็อกหนึ่ง สัตว์ทำไมช้าจังวะ นิ้วกูหงิกหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ เออ เฮ้ยเย็ดเข้ฟูจิโกะ ฟูจิโกะจิปิ คลิปนี้อาจจะยาวนานสักหน่อยแต่มีคุณค่านะครับพี่น้อง ถ้ามันโดนสไนสอยก็ไว้อะไร ใครทำวะ นายแน่มาก What the เออ วู้ฮู้ โอ้โหตรงนี้วัดเออ เออเหี้ยแม่งติดบั๊ก เย็ด เย็ดหลุดบั๊ก เอาเหี้ยติดลาว เอ้ยเหี้ยขาวบั๊กขาวบั๊ก เย็ด ว่าขึ้นดึงเนี่ยแม่นิ้วกูไม่ฮักเหรอวะ โอ้โอ้โอ้โห ตกทีนี่กูไม่ขึ้นเลย เอื้อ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  ใครตังวะ โอ้ยเหี้ย โอ้ โห ไอ้เหี้ยใครตังวะ กูคือแชมป์ผู้พิผู้พิชิตเว้ย นี่
แล้วมีมีคนเลย
มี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 อยู่มีอยู่ บนนี้ต้องขึ้นแบบเมฟจริงๆไต่เป็นหน้าจังวะ พรุ่งนี้โดนแบนก็ต้องไว้อะไรด้วยนะครับพี่น้อง อือหือ อือหือ อือหืออือหือ อือหือ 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 ผมนี่กลัวตกจุงเบย พี่มึงเกี่ยวหลอดมาตกกัน อ้าว what the f
ไม่ถูกก็ต้องโดด
ผมจะโดดลงมาเพื่อไว้อะไรกับการที่ผมได้ขึ้นมา เพื่อคลิป by AllGaming <laughs> เอาไอ้สัส เอ้ยไอ้กูขึ้นมือ
ไอ้นี่แคมดี
อืม
ได้ทั้งทุกเรื่อง
เออ นี่กูท้ายแค่ละ
ควรจะไปลงทะเบียน การเช็คภาษี
Help me Help me please Oh shit สามนาที Help me please โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ย No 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 no
ยิงให้กระสุนไปก่อนโดดลง
เดี๋ยวผมจะฉลองเฉลิม เฮ้ย เฉลิมฉลอง เย็ด กูน่ามีสักอันนะ ปราบแชมป์ วู้ฮู้ เดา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 กระโดดดีใจ กระโดดดีใจ นี่ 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 ไอ้ แค่ปาแป๊บ อือหือ อืม เอาอย่าไม่ให้ขึ้นบนนี้ได้ได้หลับของ I believe I can fly เฮ้ย
โดดไปเลย
ดิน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 เออ เออ
ตายแล้ว
โอ้เมโจ สำหรับคลิปวันนี้เราก็ลาไปเท่านี้นะครับ ดื้อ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 